สวัสดีค่ะทุกคน ฤดูกาลกิน strawberry มาถึงแล้วค่ะ ช่วงปลายปลายฤดูใบไม้ผลิ และย่างเข้าฤดูร้อนนี้นะคะ ก็จะมีผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ออกมาเยอะแยะเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะ strawberry นะคะ ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็จะต้องเจอเจ้า strawberry นี่แหละค่ะ มาในรูปแบบของไอศครีม เครื่องดื่ม เค้ก แล้วก็ขนมต่างๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมว่าเจ้า strawberry นี้มีประโยชน์มากมายเกินคาดคิดนะคะ เพราะใน strawberry นี้มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ antioxidant นะคะ อาทิเช่น วิตามินซี มีในปริมาณที่สูงมากๆ มันจะไปช่วยซ่อมแซมความเสียหายที่เกิดจากตัวอนุมูลอิสระที่ไปทำลายเซลล์ต่างๆในร่างกายของเราค่ะ และเจ้าสารต้านอนุมูลอิสระนี้ก็จะมีส่วนช่วยป้องกันการเป็นโรคต้อกระจกได้ด้วย ส่วนเจ้าวิตามินซีธรรมชาติที่อยู่ใน strawberry นั้น มันก็จะสามารถป้องกันการเกิดโรคมะเร็งด้วยการช่วยไประงับการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งนั่นเองค่ะ และเจ้าวิตามินซีนี้ก็ยังมีส่วนช่วยในการสร้างคอลลาเจน ซึ่งช่วยลดริ้วรอยเหี่ยวย่น ทำให้ผิวพรรณเต่งตึงสดใสขึ้นอีกด้วย นอกจากนี้ strawberry ยังช่วยกำจัดคอเลสเตอรอลศัตรูตัวร้ายของโรคหัวใจ และยังช่วยลดอาการอักเสบ ช่วยเรื่องความดันโลหิต ช่วยในการย่อยอาหาร คุมน้ำหนัก แล้วก็ช่วยในการเตรียมตั้งครรภ์อีกด้วย โอ้ย ประโยชน์เยอะแยะมากมาย แถมยังอร่อยอีกด้วย โอ้ อย่างนี้แล้วจะพลาดได้ยังไงคะคุณขา จัดมาเลยค่ะ เมนู strawberry ยั่วๆค่ะ และนอกจาก strawberry แล้ว ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ทั้งหลาย ห้ามพลาดเลยนะคะ มีประโยชน์ทุกอย่าง กินได้กินดี ไม่มีอ้วนค่ะ อุ๊ย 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 ประโยชน์ทั้งหลายที่พูดมานั้นหมายถึง strawberry สดๆนะคะคุณขา แต่ถ้าหากว่าคุณใส่ครีมยั่วๆ ช็อกโกแลตเยิ้มๆ แป้งแน่นๆ อะไรประมาณนี้ก็ขอบอกว่าอ้วนแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นเดียนขอเตือนเลยนะคะว่าเน้นกินเป็นผลไม้สดๆนะคะ ส่วนเมนูยั่วๆแบบนี้ก็กินแต่พอประมาณค่ะ อื้อหือ แต่ละเมนูยั่วยวนซะเหลือเกิน จะอดใจไหวไหมล่ะเนี่ย มามามาค่ะ ทุกคนตามมานะคะ พักเมนูยั่วๆพวกนี้เอาไว้ก่อนค่ะ ตามมาวันนี้เราจะไปเก็บ strawberry สดๆกันที่ไร่เลยนะคะ เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมเลยค่ะเพื่อนๆขา ถ้วยถังกะละมังกระบุงตะกร้านะคะ เตรียมพร้อมแล้วตามมาค่ะ นี่ยังไงล่ะคะ strawberry สดๆจากไร่ค่ะ การปลูก strawberry เขาก็จะปลูกเป็นแปลงๆแบบนี้ค่ะ ดอก strawberry ก็จะมีสีขาวๆแบบนี้นะคะ เวลาที่เราเข้ามาเก็บ strawberry เราก็จะต้องเตรียมอุปกรณ์มาด้วยค่ะ แต่ถ้าหากว่าใครไม่มีที่ไร่เขาก็จะมีขายให้นะคะ ราคาไม่แพงค่ะ ช่วงฤดูการเก็บ strawberry นี้ก็จะอยู่ประมาณปลายปลายเดือนพฤษภาคม ซึ่งเป็นปลายฤดูใบไม้ผลิ กำลังจะเข้าสู่ฤดูร้อนค่ะ อากาศก็กำลังสบายๆเลยค่ะ เก็บไปกินไปสนุกสนานกันเลยทีเดียว ส่วนเรื่องยาฆ่าแมลงนั้นไม่ต้องห่วงค่ะ ที่นี่เขาจะมีการควบคุมการใส่ยาฆ่าแมลงค่ะ เมื่อกินอิ่มและเก็บจนเป็นที่พอใจแล้ว ก็เอาไปชั่งกิโลแล้วก็จ่ายเงินนะคะ ราคาก็จะสูงกว่าราคาตลาดนิดหน่อย แต่เมื่อเทียบกับที่เรากินเข้าไปแล้ว และความสดใหม่ของ strawberry ก็ถือว่าคุ้มค่ะ ผลงานวันนี้เป็นที่น่าพอใจนะคะ strawberry สดใหม่ลูกใหญ่ๆ เพียบเลยล่ะค่ะ จากนั้นคุณเพื่อนสาวก็ชวนไปนั่งเก็บผักอยู่ริมถนนค่ะ เจ้าผักที่ว่านี้มันก็ชอบขึ้นปะปนอยู่กับหญ้าต่างๆข้างทางริมถนนนี้ล่ะค่ะ หน้าตาแบบนี้ค่ะ ชื่อว่ารุกโคลา หรือว่าผักร็อกเก็ตนั่นเองค่ะ รสชาติของมันก็จะออกขมๆนะคะ ลักษณะใบก็จะเป็นหยักๆแบบนี้ค่ะ รสชาติก็ขมๆมันๆ เอาไปปรุงอาหารได้หลากหลายเมนูเลยนะคะ แต่สำหรับชาวไทยอย่างเราๆ ขอแนะนำว่า เอาไปหั่นหั่นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆๆๆ แล้วก็ใส่กับไข่เจียว รับรองว่าอร่อยเหาะเด็ด ใช้แทนชะอมได้เลยล่ะค่ะ อืม น้ำพริกสักถ้วยนะคะคุณขา ขอบอก ข้าวหมดหม้อค่ะ ข้าวหมดหม้อ จบเรื่องผักเราก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ คราวนี้เราจะมาทำเค้ก strawberry กันค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ มาช่วยกันทำเค้กดีกว่านะคะ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วก็จะได้ตัดแบ่งกันไปคนละชิ้นสองชิ้นนะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อ๋อ อย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตาม แล้วก็แชร์ต่อๆกันไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย อย่าลืมหยิบเค้กกันไปด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ตัดแบ่งกันไปคนละชิ้นเลยค่ะ